สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นวิดีโอคู่มือการสอนใช้งาน โปรแกรมประยุกต์เบิกจ่ายค่าตอบแทน เริ่มต้นเข้าสู่ระบบที่ลิงก์เว็บไซต์ popcensus.nso.go.th นะคะ ระบบก็จะแสดงหน้าล็อกอินเข้าสู่ระบบ ให้ทำการกรอกชื่อ username แล้วก็ password จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ กรณีที่ลืมรหัสผ่าน กดปุ่มลืมรหัสผ่าน ระบบจะแสดง pop-up ให้กรอกอีเมล เพื่อแจ้งเตือนไปยังผู้ดูแลระบบของท่านค่ะ ต่อไปจะเป็นการเข้าสู่ระบบในระดับของผู้บริหารหรือเจ้าของโครงการนะคะสำหรับโปรแกรมประยุกต์งานเบิกจ่ายค่าตอบแทนค่ะ เมื่อกรอก username และ password เรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ ก็จะแสดงหน้ารายการประยุกต์โปรแกรมต่างๆนะคะ ให้เลือกที่โปรแกรมประยุกต์งานเบิกจ่ายค่าตอบแทนค่ะ ระบบก็จะแสดงหน้าหลักเกณฑ์เบิกจ่ายค่าตอบแทนนะคะ ก็จะมีรายละเอียดของการเบิกจ่ายค่าตอบแทนค่ะ จากนั้นกดเลือกเมนูรายงานเบิกจ่ายค่าตอบแทนนะคะสำหรับระดับผู้ใช้งานผู้บริหารหรือเจ้าของโครงการสามารถดูรายละเอียดข้อมูลได้ค่ะ โดยการเลือกกรอกข้อมูลภาคและก็ตำแหน่งค่ะ หากกดค้นหาโดยไม่กรอกภาคหรือตำแหน่งระบบจะทำการแจ้งเตือนนะคะ ให้เลือกภาคและตำแหน่งค่ะ สามารถเลือกเป็นทั่วราชอาณาจักร จากนั้นเลือกเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิชาการ หรือว่าพนักงานแจงนับได้นะคะ จากตัวอย่างจะเลือกเป็นเจ้าหน้าที่วิชาการค่ะ เมื่อเลือกข้อมูลเรียบร้อยกดปุ่มค้นหาค่ะ ระบบก็จะแสดงข้อมูลรายการอนุมัติเบิกจ่ายทั้งหมดของเจ้าหน้าที่วิชาการของภาคทั่วราชอาณาจักรนะคะ หรือเราจะเปลี่ยนภาคเลือกเป็นภาคกลาง จากนั้นกดปุ่มค้นหา ในตำแหน่งของเจ้าหน้าที่วิชาการค่ะ ก็จะสามารถดูข้อมูลได้นะคะจำนวนเจ้าหน้าที่วิชาการภายนอกจำนวน EA จำนวนงานที่เบิกมอบหมายแล้วที่เบิกจ่ายแล้ว แล้วก็จำนวนเงินค่ะและท่านสามารถกดปุ่ม Log out ออกจากระบบได้โดยกดตรงมุมขวานะคะ ตรงชื่อของท่าน แล้วก็จะมีปุ่มออกจากระบบค่ะสำหรับคลิปวิดีโอคู่มือการสอน โปรแกรมประยุกต์งานเบิกจ่ายค่าตอบแทนระดับผู้บริหารโครงการก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ